วันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2559 ดร.สุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดโครงการวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า ประจำปีพุทธศักราช 2559 ณ โรงเรียนปิยชาติพัฒนา ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก จัดโดยผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ปราจีนบุรีและคณะทำงาน ผู้เข้าร่วมพิธีได้แก่นายอำเภอเมืองนครนายก หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงเรียน และคณาจารย์สื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติ ไฟป่าเป็นปัญหาสำคัญที่สร้างความเสียหายต่อทรัพยากรป่า สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก ทุกครั้งที่เกิดไฟป่าขึ้นจะมาทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งต้นไม้ต้นกล้า สัตว์ป่ารวมทั้งจุลินทรีย์ต่างๆในดิน ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเกิดความเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็ว พื้นดินเกิดความแห้งแล้ง ขาดความอุดมสมบูรณ์ ขาดการสืบพันธุ์ทดแทนตามธรรมชาติ ทำให้ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าต้องหมดสิ้นไป นอกจากนี้ควันพิษจากไฟป่ายังส่งผลกระทบต่อสุขภาพพลานามัยโดยส่วนรวมเช่น ต้องเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุจากการจราจรสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน รัฐบาลจึงให้ความสำคัญกำหนดให้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า เพื่อให้ทุกหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปได้ร่วมมือร่วมใจในการแก้ปัญหาไฟป่าและขอความร่วมมือจากประชาชนงดจุดไฟเผาป่าและไร่นา